สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาไว้อันนั้นเนาะ มีโอกาสได้ลงมาบ้านอันดงบักมีวานพี่น้อง มื้อนี้มาสูดน้ำเนาะ เมื่อกี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งอันนะ พระใหญ่เลย ยังสร้างบ่แล้วพี่น้อง พระใหญ่ก็ใหญ่เลยเนาะพี่น้อง ทางเข้ามาวัดเพิ่นก็งามงามเนาะ ปูคอนกรีตเดินวัด เพิ่นเป็นอันพระที่ว่าพัฒนาพี่น้อง สิพาพี่น้องขึ้นไปเทิงเนาะ พระสูงเลยพี่น้อง ประมาณ 30 เมตรถึงจักเนาะ เป็นอันน่ะ วังนี้ตามเบิ่งในที่ว่า เบิ่งในรูปบ่อนอันนะ เพิ่นนั้นมีนาคนำสองข้างละโตพี่น้อง เสียงคือดัง คือดังวือๆ ยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้อง กระไดจะขัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ขั้น เพิ่นสิมีเข็ม เข็มเงินกับเข็มทองให้ป้อนสะดือพระ บักใหญ่พี่น้อง ปั้นใหม่ สานเหล็กแล้วก็เอาปูนโอบใส่ เพิ่นเฮ็ดให้เป็นโกนเพื่อบ่ให้น้ำหนักแฮงเนาะ เพิ่นสร้างมาแล้วก็มีหอกอง กับประตู ประตูโค้งทางเข้าวัด แล้วก็ทางพี่น้องที่เพิ่นสร้างมาแล้ว ยังเหลือพระใหญ่เนาะบาดนี้ ถ้าว่าเป็นสร้างแล้วก็สิงามเลยก็เป็น บ่อนท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึงเนาะพี่น้องนี่ ในเมืองไชยภูทองเฮา เพราะว่าบ่อนท่องเที่ยวก็หลายมีเมืองหิน พระธาตุโพน แล้วก็หลายๆบ่อนตามมีวัดป่าแหน่ หลายบ่อนเนาะบ่อนท่องเที่ยว เลาะมื้อหนึ่งบ่เบิดอันนั้นพี่น้อง บ่อันนั้น สิว่าจั่งใด บ่ครบไปบ่อนท่องเที่ยวเนาะ ช่วงยามฝนน่ะมารถเต็มอยู่แถวนี้ คนมาหลายเนาะ หอกองก็งามงาม สิมันสิได้เดินทาง ไปเบิ่งอันนั้นแหน่ไปเบิ่งดินแหน่พุ่นแหละบ่อนคูนไว้พุ่นแหละพี่น้อง เพราะมื้อนี้มาหลายบ่อน แต่ว่าบ่ได้ถ่าย ค่าขับรถพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งหมา หมาว้อพี่น้องเราใหญ่ๆ <laughs> เป็นเอกลักษณ์เนาะเพิ่น แต่ละบ้านแต่ละบ้านมีหยังแหน่เพิ่นน่ะ มีหมาบ่ พาพี่น้องมาเบิ่งกัน เออเพิ่นเฮ็ดนี่ มักใหญ่ รูปหมาบ่ หมาเถิกพี่น้องเอ้ย วัดบ้านดงบังมีเนาะ หมาบ่ หมาบ่พี่น้อง เป็น เหล็กสานแหละ ซีเมนต์เหล็กพี่น้องคดเหล็กแล้วก็เอาผ้ากระเป๋าไอ้ฟาดเนาะ ให้ คันหมาว้อมีคันหมาว้อก็มี ปั่นหมาว้อ อยู่บ้านนะบ่มีควายเถิกใหญ่พี่น้อง มานี่มีหมาว้อใหญ่ มีน้องปลา มาแนมเบิ่งทางนี้งามพระ มีต้นดอกไม้ ต้นดอกไม้พอปลูกไว้ ต้นดอกไอ้ดอกคุดเนาะ ดอกไอ้ หยังเนาะจุ่มบานพี่น้อง ไปมาได้หลายบอดพี่น้องเอ้ย เขาวัดแล้วออกมาหาเบิ่งน้องเบิ่งพาย
พายคักบ่พี่น้อง บายดีเด้อพี่น้อง พายคักอยู่บ่พี่น้อง โอ้ขั้นพาย
ประมาณ 3 เมตร
รถ ไต่ได้ น้อง
นี่พี่น้องบอนคุดเอาดินไปใช้เดิน เดินที่ผู้เพื่อนนะเนาะ ว่างเติบอยู่
เตะก่อน
บัดนี้ก็ขุดอีกน้องนึงอยู่พุ่น บัดนี้บัดไรพี่น้องบัดย่ามบุดแล้วย่ามมีเงินเนาะ
มันยังมีเงินพี่น้อง ดิน นี่น่ะเนี่ย
เป็นชิ้นพุยผ้าชิ้นดำๆพี่น้อง
เนี่ยนี่เหยียบก็แตก พูดง่ายอยู่ดอกอันเนี้ย นี่แต่มันสีแหนนได้
เห็นได้ไหมเตะออกเลยอันนี้
สีแหนนหินแบบนี้มันเป็นหินดินดากดิ เนี่ย
เห็นพุยผ้าพี่น้อง
นินดา นินดา
ติดกับบ้านลาบหูดพี่น้องน้องพายตัวนี้
เตะแตกเฉย
เล่นนั่นเลี้ยวเบิ่งเห็นฮอดบ้านเราโห
ลาบหูด
อันนี้คือไฟเฮาเนาะเพราะว่าเมื่
สรุปแล้วคือ หาก็เห็นมื้อนี้ได้พี่น้องเพราะว่ามื้อนั้นมื้อที่ว่าขุดแล้วนะจนมื้อเนาะ
อนั้นเฮาหากับ คนดินแล้วเฮาก็เมื่อ
มืดพอดี
อันนี้คือทางน้ำ
เตะออก งานเฉย
ทางระบายน้ำไม่น่าน้ำลายเนาะ
เวลาน้ำลดน้องเปือบเปือบเบือบเบือบ
อันบดเบาขึ้นแล้วแล้วมาแล้วก็สิมา อยู่นี่ปลูกมันเทท่า เลือกกินเขา <laughs> แต่ว่าต้องใส่ปุ๋ยแหน่เพราะว่ามีแต่หินเนาะ มาดำหน้าสีดำนั่นได้พี่น้องคิดว่ามากินแบบนี้ สิได้หาขี้เกียจมาลงในลายเนาะ
น้องนี่ขุดเมื่อปีพ.ศ. 2011บ่
ประมาณถ่วมหัวพี่น้องฐานะมา
แม่นบ่
ห้ องกลาง
เอ้ยว่าใกล้เลย
ถ่วมหัว
ตัวหัวนะตัวหัวยืนมือเลย
เห็นบ่ลงเบิ่งก่อนยังบ่ทันได้ลงเบิ่งจักเทื่อ
สองต่อ สองต่อเลยครับเอ้ยเดี๋ยวลงไปกัน
โอ้ นี่ถ่วมหัวพี่น้อง
หัวยืนมือ
เปขัด ถ่วมหัว พอดี
หัวยืนมือเลย
กว้างเติบประมาณ10 กว่าเมตร
แบบนี้แม่เขาจะลงไหน ลงดี
โอ้ ลองพลาดปากข้ามขีนเด้อ แค่ออกเมื่อใด
ลงหัว ยืนมือขึ้น ไหน
เพราะว่าดินโตส่วนมากเนาะสิดินทางนี้เนาะไป
เนี่ย
พุ่น
เป็นดิน ผายนะฮะคุณ ไม่กี่ได้คุณนี่ดอกเทื่อนึงเนาะ แต่ว่างบเบิดก่อนก็เอาสำนักไปก่อน
เอา ทางเมืองพี่นาเนาะพี่เนาะ
<laughs> ทางพี่หนา
ปีนี้คุณให้มัน
เจียบซ้ำ
เซิร์ฟก่อน ให้มันแน่น ปีหน้าเฮาก็จังมาเอาใหม่เอาน้องใหม่อีกเฮาก็
เอาน้องใหม่อยู่พูดไว้คดพัก ไว้คดเตาเพราะเด่นปั่นเตาเผาถ่านกับเพราะได้ตั้งน้ำมาคดเตาใครเด่นเนาะ
<laughs> บอกว่าจะมาเห็นเตาอยู่พี่แล้ว
ขายถ่านพี่แล้วเลย
<laughs> คืออยู่บ่าไว้มา
อืม
พูเดอร์
มา
มาอยู่พุ่น
มันจะได้ปั่นอยู่พุ่น มันจะได้มาตัดเอาในนี้กับแก้ออกมานี้
เก็บไปเก็บไปบ่
ตอกตอกตอกไปเผาถ่านเผาไปเรื่อยๆแต่พี่น้องเกิดมาบ่มีอาชีพที่ว่าแน่นอนนะแบบว่า เป็นคนธรรมดา <laughs> เออ
คนธรรมดา เฮ็ดหน้ากินข้าวพี่น้อง
เออน่ากินเขา
จักอีหยังมีผู้กะ ป้ามีผู้ เอามาเบิ่งคันน้องเนาะพี่น้องเพราะว่า เมื่อน่ะก็เจ้าเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้อง
แม่นพาไปใหญ่มานำเนี่ย
เพราะว่าเอาผ้าไปใหญ่มานำมือเอาละเมื่อก่อน เอาหลังจากที่ว่าทมที่ตั้งนานแล้วเอาละก็เมื่อ คันน้องนี่เขาเจ้าเฮ็ดกลางคืน เอาก็เลยบ่ได้มีโอกาสได้เบิ่งเอาก็เลยมาเบิ่งมื้อนี้ ไปเมื่อพี่น้องมานี่
ฮะ เนี่ยพี่น้องมันย่างมาหารถมานี่ นี่ใช่พี่น้องเบิ่งว่ามันทาง <laughs> ไปหารถไกลใกล้ซำใด
ยังมี แบ่หันแลสิโต๊ดให้มีดม แบ่แบ่แบ่ มันก็ไปนี่
มาฮะ
มีมาอยู่เลี้ยงแบ่บ่มีอยู่ป่านี่
เอาพัวมาเลี้ยงแบะบ่
มันมีเอาผัวมาเลี้ยงแบ่เจริญ
โอ้ย เจริญเลย ขายแบะ ขายแบะปีละเป็นแสนเป็นแสนเลยบ่มี
บ่มี
จากแสนยังแสนแสนลำบากก็สิหามาได้
หาใครอยู่เด้ง อันนั้นนี่ แบ่น่ะมันออกลูกเป็น เห็นบ่เลยจริงหากระซื้อมา ได้หาหกโตเลย
นี่เป็นทางอันนั้นพี่น้องผ่านให้หน้าเพิ่นข้อผ่านแล้วก็แล้วก็ บ้านขึ้นให้เพิ่น บ้านขึ้นเป็นหน้าคือเก่าแต่ว่าข้างหน้าเก่าเพิ่นก็ลืบแล้ว
โอ้ยฮอด
คือสิบ่ได้เฮ็ดมาหลายปีแล้วนี่เมืองนา พี่น้อง
นี่เลย ปลาเป็นเหืออะไร
คือสิหลายปีแล้วแหละ โค้ง โค้งเล่าบ้านเล่าบ่หูพอดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เจ๊ไปส่องเบิ่ง มองก็เจ้าทมมาก ไปส่องมองเขาเห็นไหม
สองหนทางนะ โอ้มีกระป๋องเบียร์ด้วย เออรถมาขึ้นนี้นั่นนี่ก็ยังเอารถแรกลงมาได้สบายเลยนี่ นี่นะ เนาะ เออ
เออจะนานอะไรก็อย่างเอามาจอดพี่ก็ได้ทำเลย
เออ
เออจอดนี่เขาก็โง่ขึ้นได้เชื่อ
เด้หนทาง มายิ้มสิฮะเป็นเป็ดเลย
กันได้จังอยู่เนาะ
มาเบิ่งทางพี่น้องวนไปแปลงทางลงนา ติดทางดำ มากลางทางเลยบัด ทางเป็นเล่าบาคูด เออ เดี๋ยวปฐมใหายก็ได้ นี่พี่น้อง อันนี้ก็ซับซับทับทับแป้งแป้งเอาอะไรก็ได้แล้ว
ตะกี้น่ะมันบ่เป็นหนทางบ่หามันเนี่ย
ตะกี้มันก็มันเป็นมันก็ บ่ได้นี่แน่มันก็เริ่มก็ แล่นได้เฮาตัว10ล้อมันแล่นลงแป้งเอาแล้วบัดนี้อันนี้มาทุบทุบทุบ แป้งเอาก็ได้
เออตะกี้น่ะมันลงบ่ได้บ่ในเนี่ย
เออมันเห็นเด้ โอ้โห
ไป โอ้ยจะแม่นอีหยังอันนี้กะ
จังหน่อยผู้เล็บออกได้มีผู้ อ้ายพี่น้องบัดนี้ กลับ กลับนำกัน <laughs> มาเถอะ เอออยู่นี่ก็ดึงไพ่เขาลงง่ายอยู่ ครับ
ลงก็เขาเอาใส่หม้อแป้ง
เออก็ดึงลงใช้หมอแป้งแล้วไฟแห่งสูงจังใช้ได้ ต้องมีหมอยกเนาะหมอแบงพักแน่
โอ้ยจักหน่อยก็หลุดซ้ำ
แค่นี้ก็เป็นหน้าเนาะตรงข้ามกัน เขียนทางเลขที่เท่าไหร่ก่อนนี่
13ใต้
43ใต้
13ใต้ของเกียมของอะเนี่ย
นี่มาไว้สิห้านเอาถ่านมาขายแถวนี้แหละ <laughs> ซื้อซอยเด้อพี่น้อง
ผู้ใดกายมากแล้วซื้อนี่เด้อพี่น้อง
เออ กระทินนรงค์ ถ้ามันปลูกย่างเนี่ยเอาไปปลูกเรื่องอยู่แล้ว ใส่ได้ไวมีเบี้ยนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ขอขอบคุณเนาะทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิด ทุกท่านเด้อพี่น้อง ให้แน่พี่น้องสบายดี โค้งคักดีเนาะ